ครับสวัสดีนะครับมาดู วันนี้จะพาพี่น้องมาดูวิธีลากฟางครับ แบบไม่ต้องใช้รถไถนาเลยครับไม่ต้องใช้รถไถอันนี้เลย มอไซค์เลยครับ เวฟ110แบบนี้กันไปเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปดูครับ ก็ไม่ได้จ้างเขามาช่วยนะครับก็ พ่อก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับค่อยๆทำไป
Nope.
วันละนิดวันละหน่อยเหนื่อยก็พักนะครับ ปัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะครับ
Okay.
ก็บรรยากาศที่บ้านผมก็ พ่อเขาจะเลี้ยงควายนะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วครับ มาดูกันนะครับ เมื่อก่อนจะใช้หาบเอาตอนนี้เริ่มสมัยใหม่เริ่มใช้มอไซค์แล้ว
รอดูผลงาน ก็ไม่ใช่คนธรรมดาอยู่แล้ว
คนไม่ใช่คนนะครับคนเหนือมนุษย์
มนุษย์เหนือคน ไม่ใช่คนธรรมดามนุษย์เหนือคน
เราติดตามแล้ว
เล่นงานแล้ว
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูพอคร่าวๆนะครับ ทำยังไง อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่3ครับ ก็อาจจะลงช้า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เยอะอยู่นะครับ เทียบกับรถไถนาแต๊กๆก็ ก็เยอะอ่ะ ปัง โซเฟอร์มาแล้วนะครับ อย่างแก๋วอ่ะ ปัง เริ่มบรรเลงแล้วนะ
มัดใส่ท้ายรถวัน นี่เรื่องของเรื่องมันต้องทำแบบนี้ เดี๋ยวสาธิตให้เบิ่ง ทำแบบนี้ ไม่ยากอะไรเลย ของกล้วย
ของเรื่อย
กวาดมานี่มัดเลย มัดเลย
ใส่เกียร์อะไรครับเนี่ย
เกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่งเกียร์สามไม่ได้หรอ
ไม่ได้เกียร์สองก็ไม่ได้ ลากต้องเกียร์หนึ่ง
รถไม่แรงแล้วจะแซงได้ยังไง
มันแรงมันรับน้ำหนักได้เกียร์หนึ่ง เกียร์สองไหว โดนเลยละเกียร์สอง เอาละ
ไป โอ้ ไปแล้วนะครับตอนนี้ออกตัวไปแล้วรถขนฟาง รถขนฟางยุคใหม่นะครับ ไป ไปเหมือนงูแล้วนะครับ อะไร ไปแล้วขึ้นกันไทยนาไปแล้วขึ้นกันนาไปแล้วโอ้โห พอวิ่งตามไม่ทันนะครับ
มันหนักแห้งหมดเลยยังไงบุ มาบุเกือบสิบ่ถึงข้างด้วย
ก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเอามาใส่ ฟาง ที่อัดนะครับคุมข้างบนไว้นะครับ วิธีทำก็ทำเหมือนกับกองนี้นะครับก็ไม่แตกต่างกัน เพียงแต่ว่าเราเอามาคุม ฟางที่อัด ใช้รถอัดนะครับ
Okay.
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู
Nope.
ก็จะประมาณนี้ครับ เราก็เหยียบขยำขยำไปให้มันแน่นครับ ฝั่งนี้ก็เป็น ผักที่แม่ปลูก ใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ